สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับบ่าวก๊อฟนะครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมนะครับมาสีข้าวนะครับ ท่านผู้ชมสงสัยบ่ครับว่าสีข้าวเก่า2ปีนี่ครับเม็ดมันจะออกเป็นแบบใดนะครับนี่ก็คือข้าวเก่าปี63นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับมันจะออกดำๆนะครับ ข้าวเก่า2ปีที่แล้วนะครับว่าปี64น้ำท่วมบ่ได้กินจักเม็ดนะครับ ปี65จะค่อยได้กินข้าวใหม่นะครับพี่น้องอันนี้ก็คือข้าวเก่านะครับเอาไว้ ได้กินนะครับ เราไปเบิ่งเม็ดกันครับพี่น้องว่ามันสิออกมาเป็นเม็ดแบบใดนะครับเม็ดดีบ่นะครับ เห็นบ่ครับเม็ดมันก็ออกขาวๆนะครับ ก็ถือว่าออกมาโอเคนะครับเม็ดบ่ค่อยมีเม็ดแดงปานใดนะครับ นี่ก็คือข้าวมะลินะครับกขนะครับ105นะครับทางชัยภูมินะครับเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกินได้อยู่นะครับพี่น้อง ข้าว2ปีนะครับเกิน3ปีไปแล้ว มันก็ออกเม็ดแดงนะครับพี่น้อง